สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ หนูดีก็สิออกไปส่งหลานไปโรงเรียนค่ะก็ถือโอกาสย่างออกกำลังกายไปนำ ก็ไปกลับก็ประมาณ 15-20 นาทีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศก็เย็นๆจักหน่อย แต่ก็มีแสงแดดค่ะ ก็เลยพากันย่าง ถือว่าการเป็นออกกำลังกายไปนำค่ะ หนูดีก็สิมาเว้าถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ กำลังกายก็มีหลายรูปแบบเนาะค่ะ ก็เลือกเฮ็ดเอาว่าผู้ใดสิเฮ็ดแบบใด เดิน แล่น หรือ โยคะก็ได้ค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายก็คือเฮ็ดให้ เลือดเราไหลเวียนได้ดี แล้วก็เฮ็ดให้ ร่างกายเราแข็งแรง กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย แข็งแรงค่ะ พร้อมทั้งข้อต่อต่างๆเด้อค่ะเด้อ แล้วยังก็เฮ็ดให้เรานอนหลับสบายค่ะ แล้วก็ยังช่วยให้ระบบการย่อยอาหาร หรือกะหาอวัยวะต่างๆในร่างกายเราเนี่ยค่ะ ทำงานได้ดีเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ยังช่วยลดความเครียดได้พร้อมเด้อค่ะ ผู้ใดที่ว่าหาเครียดจัดๆแล้วเราเอามาออกกำลังกายเบิ่งก็สิช่วยให้เราลดความเครียดลง แล้วก็ช่วยให้เราได้หายโรคซึมเศร้าพร้อมเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีปัญหาแบบนี้ก็ลองมาเฮ็ดเบิ่งออกมาออกกำลังกายเบิ่งค่ะ มันสิช่วยได้เป็นอย่างดีเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของการออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็ค่ะสามารถเลือกเฮ็ดเลือกทำได้ค่ะ อยากมีสุขภาพที่ดีก็ต้องลงมือเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ สรุปว่า ประโยชน์ของการออกกำลังกายเนาะค่ะช่วยให้ เลือดเราไหลเวียนได้ดี ช่วยให้ กล้ามเนื้อต่างๆของเราแข็งแรงและข้อต่อ แล้วก็ช่วยให้เรานอนหลับสบาย แล้วก็ช่วยลดความเครียดและพวก โรคซึมเศร้าเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็มีทิปความโชคดีมาฝาก3หัวข้อเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือ1ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ้าผู้ใดได้ขอบคุณสิ่งต่างๆก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะ ได้ความโชคดี ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ถ้าเรารู้จักคำว่าขอโทษเราเฮ็ดผิดแล้วรู้จักว่าขอโทษนี่ มันก็ คนฟังก็รู้สึกว่ามันยังรู้จักขอโทษเนาะค่ะเนาะ แล้วก็3ก็คือการยิ้มค่ะ รอยยิ้มของเรานี่ รอยยิ้มของคนเฮานี่สามารถสร้างศัตรูให้มาเป็นมิตรได้เด้อค่ะเด้อยิ้มสู้ ยิ้มต้อนรับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดบ่เคยขอบคุณค่ะขอบคุณครับสิ่งต่างๆขอโทษค่ะขอโทษครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเกิดความโชคดีเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณน่ารักนะขอบคุณ ขอบคุณน่ารักนะขอบคุณน่ารักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด บ๊ายบาย